Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy. นี่เป็นคนเดียวหรือชื่อเดียวกัน พี่โบปลาทองใครวะ
พี่โบพี่โบอะ
พี่โบหรือแล้วก็ปลาทอง
พี่โบเป็นแฟนกับพี่บี้
ไม่ใช่พี่โบนามสกุลปลาทอง
ไม่ใช่
เขาชื่อโบชื่อปลาทองสองคนนะฮะ
ชื่อโบคนเดียวคนเดียวกัน
โบปลาทองไงนะ
ใช่ไหมใช่ไหมฮะถูกป่ะ
หรอ ทำไมหน้าเหมือน
ตาเขาโตตาเขาโตก็เลยปลาทอง
อ๋อนึกว่าหน้าเหมือนปลาทอง อ๋อโอเค ก็ขอให้พี่โบปลาทอง
พี่โบนะ
กูเรียกลูกกูกระดาษมาไม่ชินกับชื่อประหลาดนี้
<laughs> เหมือนเนี้ย
ลูกเล็กแล้วไปฟังบ้านนะคะ ตอนเป็นแฟนคลับบี้กูก็ด่านะคะไม่ได้ด่าบี้ด่าคนแต่งเพลงค่ะ ฟังก่อน คนแต่ง
ชื่อเรียกยากเนอะ
ส้นตีนเนี่ยมันไม่เห็นเพราะเลยแม่งคิดบ้างเหอะก่อนมึงแต่งนะมึงคิดบ้างเหอะ
นึก พี่พีท พี่พีทพูด
อีคน final เพลงเนี่ยคิดหน่อยครับ inner
inner แรงมาก
คุณโมโหคุณโมโหคุณ
ไม่คือพอพูดชื่อแปลกแล้วนึกถึงชื่อหนึ่ง
น้องหน้าต่างเหรอ
ไม่ใช่ชื่อพีทพรนะฮะ <laughs>
เสียงหาย ขอให้พวกทองมีความสุขมากๆนะที่สิ่งในสมบัติตรงไหนอะ
ในหลืบนะอยู่ใต้ทีวี
ท่านไหนอะ ไหนวะ
นั่นน่ะ
ไหนอะ ไหนอะ
เอออยู่ไหนจริงๆเขาตัวใหญ่มากเลยนะแต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่
กูจะเห็นไหมล่ะโอ้ตายละใจชาย ขอให้พี่โบประธานมีความสุขมากๆนะที่สิ่งสมปรารถนานะคะ Happy birthday to you. อ๋องงสิขึ้นถูกด้วยงงสิงงว่า
เป็นการ birthday ที่แบบเลิศมาก
คือพี่โบร้องเพลงเก่งอะ
จริง